ได้ได้
สวัสดีค่ะ
อ่ามาลุ้นมาลุ้นนะฮะ
อ่า
คืออะไรนะครับ
มีอะไรนะคะ
ลุ้นกันนะครับลุ้นกันนะครับว่า
คือถ้าเป็น
มาให้
เป็นอะไร
ขนมเรา
แมงกะ
เอ่ย
จะขอแบ่งไม่ใช่อะไร
พรูนะคะ
อ่ะทุกคนลองเดาดิมันคืออะไร
นะฮะถ้าเป็นขนมนะฮะ
มาลุ้นกันนะคะ
<laughs>
กล้วยไข่
อ้ายไม่ใช่ไม่ใช่
กล้วยตาก
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่นะ
กล้วยตาก
อ่ะอ๋อ
โอ้ยอย่าแทงแทง
ส่งมาจาก
เฮ้ย
แทน
ครัวคุณแต๋วนะฮะคุณเคคิวแจ้งมาแล้วนะ
ต้นฮักหรือว่าเป็นผ้าอ้อม
เหรอเอาไปทำอะไรครับ
ผมว่า ส่งมาจากครัวคุณแต๋วนะผมนะ
อ๋อ ส่งมาจากครัว
อ๋อร้าน
ขอบคุณคร
คุณแต๋ว
ร้านอา
ับ
เหรอคะนี่
หารเหรอ
เฮ้ย
อ้าว
อ๋อ
อ่า
เปิดดูเปิด
เห็นไหมครัว
ลุ้นกันนะครับ
ดูเปิดดูนะคะ
คำว่าครัวขึ้นก่อนนะ
ผม
ดูนะคะแมง
ลุ้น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 
เอ้
ตะปูใส่
อ่ะ
ยโอ้ยโอ้ย
ซองอะไรให้แมงตะปู
ลุ้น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 
ลุ้นลุ้นลุ้น
ดูดูดู
อ่ะลุ้นลุ้น
นะคะ
ดูดูเฮ้ยข้าเห็นแล้ว
ลุ้น
อะไร
ข้าเห็น
อะไรอะไร
ข้าเห็นกระดาษทิชชู่
อะไรอะ โอ้
เออ
ย
อ้าวทำไมแอนรู้อ่ะ
ของใช้ของใช้
มีหลายอย่างเลยครับ มีหมวกด้วยที่เห็นตอนนี้
จ่าเอ็มรักนะจุ๊บจุ๊บอ่าวสันว่าโอ้โหมีคนรักจ่าเอ็มด้วย
นะเมื่อกี้ก็รักนะจุ๊บๆด้วยเอ้ยมีคน มีคนรักจ่าเอ็มคุณพงพงพร
ใครพี่อ่ะ
แบ่ง
คุณพงพร
อ๋อ ครับสวัสดีครับพี่พงศ์พรครับ
โอ้โหแบ่งแพมเพิร์สตัวนางใส่ด้วย
เฮ้ยใช่เหรอ
อุ้ย
มีจดหมายมาด้วย
อุ้ยมีจดหมาย
อุ้ยมีจดหมายมา
อ๋ออ่านต้องอ่าน
ด้วยอ่านอ่าน
ด้วย
ให้จบ
อ่านอ่าน
ต้องอ่านให้จบใช่ไหม
ใช่ครับเพราะ
อ่านอ่านอ่าน
<laughs>
ว่าเอฟ
อ่านเลย
ซีส่งมา
อ่ะมีอะไรบ้างในนี้อ่ะดูดิ
ก็จะมี
ไหนไหนดูดิเปิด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 กล่องให้เห็นหน่อย
กระดาษทิชชู่
เปิดดู
เออ
โอ้
อ๋อเป็นของใช้ค่ะ เอฟ ซี
ได้
เป็นของใช้
ทุกคน
มีหมวกด้วย
ส่วน ส่วนตัว
โอ้ยมีที่ล้าง
อะไรนะอะไรนะ
อุ้ย
จานมีของทำอาหาร
ปลาหมึกใช่ไหม
ปลาหมึกอะไร
หมึกเส้นเหรอ
แมงตะพูทำกับข้าวนะคะ
ย่องปรุงรสนะฮะ
เอฟ ซีทุกคนเนาะ
โอ
หมึก้หยองหมึกหยองอ่าหมึกหยอง
เอฟซีก็เลยส่ง
หมึกหยอง
นะฮะ
ของมาให้เอ้ยมีหมวกด้วยอะแมงตะพู
มีหมวกนะฮะ
ใส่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 
มีหมวกด้วยโอ้ยมี
อ้าวใส่สิครับ
ใส่ใส่ใส่เลย
กระจก
ได้มาแล้ว
ใส่เลย
ด้วย
ต้องใส่
ใส่เลย
ใส่ได้แล้วใส่เลย
ได้มาแล้วคุณก็ต้องใส่นะครับ
ผมยาวเป็นจะจับตัดผมเลยเนี่ย
เออผมยาวเนี่ย
จับ นี่นะครับ
เจ๊สมอน
เออเดี๋ยวแป๊บ
โอ้โหรอเลยอ่ะ
นั่นแหละ เอาอันนั้นหายไปข้างหลังนะไอตัวที่เป็นซิปอ่ะ
อ่ะใส่ใหม่ใส่ใหม่
รอรอรอ
อ๋อ
นะครับผม
อ้าวอ้าว แมงตะพูคอยจะใส่ได้บ่นี่ใส่จังไหนวะ
คุณนาทีครับ
อ่ามาลุ้นมาลุ้นนะฮะมีอะไรอีกเนาะ
เออนี่แหละ อ่ะ
อ่าดูดูอีกดูอีก
อ่ะดูอีกข้างในมีอะไร
ดูอีกดูอีกมีอะไร
ก็มี รถไฟ
โอ้
โอ
ไว้ล้างจานเนาะ
้
ก็เป็นของใช้ในครัวเรือนนะมีของใช้ส่วนตัว
ของใช้ในครัวเรือน
อุ้ย
นะครับ
โอ้
มีหมวก
โอ้หน้าหนาว
ยหนาว
มีหมวกมีหมวกหนาว
หน้าหนาว
โอ้หมวก
แล้ว
ด้วยอ่ะอ่ะใส่ใส่เลย
น่ารักมาก
หมวกไหม
ใส่เลย
หนาวแล้ว
พรมนะครับ
ใส่เลยใส่เลยเร็ว
ก็เลยเอาหมวกมาให้ใส่
เอ
โอ้โหเหมาะ
อ่าไม่ต้องถอดอ่ะ
อ
เลย
ไม่ต้องถอดอันนี้เก็บไว้
เหมาะเลย
เออแมงตะพูได้ของเยอะเลย
หนูน้อยหนูน้อยนะฮะ หนูน้อยหมวกชมพูนะครับ
นี่ หนูน้อยเลย
อ่ะอ่ะใส่ใส่สีชมพูอีกใส่สีชมพูอีก
สีชมพูดีกว่าใส่เลยไม่ต้องถอดแล้วทีนี้ไม่ต้องถอดแล้ว
เออเออไม่ต้องถอดแล้ว
อ้าว ไม่ไม่ต้องร้อนเลยบ่
โอ้ยน่ารักเออน่ารักเออ
อุ่นเลยบ่ โอ้ยใส่แล้วเหมือนเลย
ก็มีถุงมือ
ขนม
พี่เปิ้ลสวัสดี
โอ้ยมี
อ๋อ
ค่ะพี่
ถุงมือ
ถุงมือ
เปิ้ล
เพราะว่าหนาวแล้ว
จุ๊บ
ถุงมือ
ไง
นะคะ
ถุงมือนะ
อ่า
พี่เปิ้ล
ฮะ
เข้าหน้าหนาวเนาะ
นะคะแม่ต่ายบอก
เข้าหน้าหนาวแล้ว
อ๋อค่ะ
ก็เมล็ดผัก
อุ้ยให้ปลูกผักด้วย
เมล็ดผักปลูกผัก
อุ้ย
โอ้
เ
อ๋อ
อ๋อทำแปลง
ย
ออกินผัก
ผักด้วย
อ่าข้างหลังบ้านเขามีแปลงผัก
จะได้ไม่ต้องซื้อ
นี่
นี่ค่ะ
โอ้โห
มีเอฟ ซี ส่งของมาให้
นี่ครับผักสวนครัวรั้วกินได้
โอ้โหทีนี้
แมงตะพูเดี๋ยวไปเก็บเด้อ
ทีนี้
เออปลูกไปเถอะ
อ๋อแมงกะพรูจะทำรายการ
เออ
ไม่ต้องซื้อแล้วทีนี้
อาหารเนาะ
นี่อ๋อเดี๋ยวนี้จะ
ปลูกผักแล้ว
ทำรายการอาหาร
ทำคอนเทนต์ใหม่ใช่ไหมครับ
เข้าครัวคอนเทนต์เข้าครัว
เฮ้ย เฮ้ยครอบครัวหัวป่า
จ่าเอ็ม เอฟ ซี บอกให้ตัดเหมือนจ่าเอ็มเลยถ้าภูจะได้รอ
ได้ได้ได้
โอ
ตัดไหม
อ่ามีอะไรอีกครับมีอะไรอีก
้
ตัดไหม
ครับ
ก็มีถุงเท้านะฮะ
ถุงเท้า
โอ
ถุงเท้าโอ้
นี่ถุงเท้านะครับ
้ย
ย
โอ
จะไปเตะบอลอยู่สิ
เท้าด้วย
พี่กับผมนี่เราใจตรงกันเลยนะเรา
ครบชุดหนาวหนาวเลย
มีทุกอย่างเลยนะครับ
ร้อน
อืม
ของใช้
นี่แหละส่งมาให้ทุกอย่างเลยนะคะ
ขอบคุณ
ก็
เว้นอยู่อย่างเดียวครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
มีด
สวัสดีค่ะพี่โทษค่ะ
โอ้มีมีดสังคมปอกผลไม้ด้วย
มีปอกผลไม้ด้วย
มีดทำครัวนะฮะมีมีด
เออ
ทำครัวนะฮะ
ทำครัว
ปอกผลไม้ไม่ใช่มีทำครัว
อ่าทัพปูนะคะเป็นครอบครัวนะคะ
แล้วก็มีอะไรอีกครับมีเขียงด้วยเหรอ
อ่ะอย่าบอกนะไม่
มี
อืม
เคียงด้วย
อะไรนี่
สีฟ้าฟ้าคืออะไรเนาะ
อะไรสี
อะไร
มี
ฟ้าๆน่ะ
ขนมอ๋อเฮ้ย
ขนมอ้
โอ
อะ
าวนะฮะ
โอ
้ ข้นม
ย
สีฟ้าๆนี่คืออะไร
อ๋อขนม
โอ้ย
ฝาปิดกล่องกล่องอยู่ข้างล่าง
กล่องฝาปิด
อ๋อกล่องอยู่ข้างล่าง
เอามีกล่องด้วยเหรอ
มีกล่อง
อ๋อมีกล่อง
นั่นไงที่ใส่กล่องมาน่ะ
เดี๋ยวนะ
เอาขึ้นมาดูเอาออกแล้วก็จัดใหม่ที่
มีมีนั่นด้วยนะฮะ มีที่ล้างจานด้วยนะฮะ
ฮักดูฮักนะฮัก
เออ
เออ
ฮักสอนฮักสอน
เอาเอาสักหน่อยหนึ่ง
อ๋อเอฟ
บทเจ้าบทบาท
ซีซื้อของมาให้
โอ้หมวกใบนั้น
อ่ะมีอะไรอีก
แมงครับ
หยิงหยิงจังเลยอ่ะลูก
มีอะไรอีกนะฮะ
อ่
โอ้
สวัสดี
า
ยเยอะ
ทุกท่าน
หมวกใหม่
เลยเยอะเลย
ครับสวัสดีครับจ่าเอ็มนะฮะ
ผมก็มี
ครับ
สวัสดีคร
ก็มี
อ๋อมีกล่องไ
ับ
มีมา
ง
โอ้มีไอ้โอ้ยอะไรเอ่ย
ม่า อุ้ยอะไรเยอะอีกอ่ะ
อันนี้
อุ๊ย อะไรนั่นน่ะ
พริกพริกพริกป่นพริก
ไทยสำเร็จรูป
โอ้คือ
ป่นหรือเปล่า
อ๋
สลายแท
ผัดไทย
อ
โอ
สำเร็จ
้
้
โอ้ยมีก็
โอ้ย
ผัดไทย
อ๋อมีของ
เต็มมากนะครับ
สำเร็จรูป
แห้งโอ้
จากไหนคะแมง
จากครัวคุณแต๋ว
ครัวคุณแต๋ว
เอาอ่านอ่าน
ครัว
ครับ
หน่อยอ่าน
ครัว
คุณแต๋
กระดานหน่อย
คุณแต๋
วนะคะจากครัว
อ่านกระดาน
วนะ
อ่านกระดาน
คุณแต๋วขอบคุณครัวคุณแต๋วมากเลยนะคะ
อ่านอ่านจดหมายน้อยให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่านความรู้สึกของ
ที่ส่งมาให้น้องเนาะนะคะ
ครัวคุณต่อยหน่อยที่ส่งมาให้เนาะ
เอฟซี
ฮะไม่ใช่ครัวคุณแต๋ว
ครัวคุณแต๋ว
เออไหน
ครัวคุณแต๋ว
เอ้
แต๋วแต๋วขออภัย
มาครัวคุณต่อยตรง
ยจ่าเอ็
ขออภัย
ไหนแล้วครับ
มนิด
อืม
ขออภัยครับ
เอาเล่นสักนิดหนึ่งนะ
ขอคุณต่อยคุณไตรภพแล้ว
อ่าครัวคุณแต๋วนะครับผมแมงทับพลู
เออ
ดังดัง
อ่านอ่านดังๆ
สิ่งของอ่าที่ส่งมาให้นะครับผม
แอดเสือบอกจ่าเอ็ม
หนึ่งขนมไว้กินเวลาไม่มีกินนะฮะ
อ้าว
อ่ะกล้องแมงอ่ะกล้องแมงอ๋อ
เอาแล้ว
อ่าสองนะครับเส้นหมี่โคราชนะครับผมปลาอินทรีเค็มในขวดสองขวดนะฮะ
ครับ ครับ
ไว้ผัดข้าวนะฮะหรือผัดคะน้า
ครับ
ปลาเค็มได้หรือกินจิ้มอ่ากินจิ้มได้นะฮะข้าวเหนียว
อ้าว
กินกับข้าวต้มได้จ้า
แต่ต้องทอดทำให้สุกก่อนนะครับ
อืม
อ่าสุกก่อนนะฮะ
ไปไปทำกินกัน
ไปทำกิน
แม่มาต่อยหิวแล้ว
ไปทำกินแล้วเหรอแม่
มา
แม่มา
รองเท้า
มาต่อย
ต่อยแล้ว
ถุงมือหมวก
มันย่อยแล้วอ่ะปะ
ไว้ใส่กันหนาว
อ๋อ มันย่อยแล้ว
อ่า
สี่ทิชชู่เอาไว้ใช้ในบ้านเวลาทานข้าว
อ่า
ถ้าแม่ไม่ใช้ทิชชู่นะแมง
อ้าวป้าไปไหนเนี่ย
ป้าจะไปไหน
นะ
แมงแม่ทำอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
เออเหรอ
แม่ทำอย่างนี้เลย
มีทุกอย่างเลยที่ภาสกรมา
เอ่อลวดเข็มหม้อไฟ
พี่วนาเปรี้ยวสวัสดีค่ะ
ไป
ป้าจะไปไหนต่อเนี่ย
ไว้ล้างจาน
บ้าน
ที่ปอกมะละกอเก็บเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆดูแลตัวเองให้ไปถึงฝันนะแมง
เดี๋ยวเราไปสอบถามมันนะ
ครับผม
ด้วยความเป็นห่วงนะครับผมจากครัวคุณแต๋วนะครับผม
มาแล้วไม่พักผ่อนเลยนะป้านี่ไปต่อเลย
ครับไปธุระ
อ่าลบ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 
รถด้วยตัวรถสิ่งฮะ
ลบเด้อลบเด้อ
เด้อ
สิ่งเด้อเด้อวัยรุ่นเถอะเด้อ
ป้าไปนาบอกไปบ้านตานี่
ไปบ้านตา
ไปบ้านตานะครับนี่นะครับไปบ้านตานะครับ
บ้านตานะครับ
ก่อนเลยนะป้า
อ้าวแข่งกับย่าชิแล้วตอนนี้
นะคะ
เอ้าเอ้าเอ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
โอ้แมงสุดยอด
ขออนุญาตลง